ตอนนี้ได้ขึ้นครองกรุงศรีอยุธยาแล้วครับ
เปลี่ยนกับเทิดไทย น้อมใจศรัทธา รับบท เอกา เจ้ากรุง อีกสิ่งที่หมาย หัวใจที่มอง บ้านเมืองเรืองรุ่ง เรืองรา มานึกสังหรณ์ เมื่อตอนที่ห่วง เวลาก็ลวง เลยลับ เป็นห่วงลำแพน ที่แสนอาภัพ นั่งนอนวันนับมือ เห็นหน้า คอยบอกมันไหม หัวใจที่มี เมื่อยามที่พี่ จากมา
ทรงพระเจริญพุทธเจ้าค่ะเกล้ากระหม่อมชั้นออกยายมราชขึ้นเฝ้าตามรับสั่งแล้วพุทธเจ้าค่ะ
ออกยายมราช เราขอขอบใจในความจงรักภักดีของท่าน วันนี้ เมื่อยามที่เราเข้าสู่เขตกรุงศรี ก็ไม่เคยเลยที่จะรบเรื่อง เมื่อครั้งที่อยู่เจ้าเจ็ดนอกเจ้าเจ็ดใน ท่านก็รู้ดีว่า ไอ้เวียดนักเลงหัวไม้บุคคลผู้นั้น มันสร้างรอยแค้น ให้กับกูเอกา แค้นนี้กูไม่มีวันลืมเลย กูเคยลั่นวาจามันไว้แล้วว่า ยามใดก็แล้วแต่ที่กูกลับถึงกรุงศรี คนเยี่ยงมันจะได้รู้ว่า สิ่งที่มันเผชิญอยู่ตรงหน้า นั้นได้แก่อะไร ออกลงยมราช ด้วยยามนี้เราขอใช้ไหววานท่านถึงสองประการนำราชองค์การนี้ ไปสู่เจ้าเจ็ดนอกเจ้าเจ็ดใน แทนตัวเราด้วยเถิด ประการที่ ติดตามหาหญิงที่ชื่อวรแพร คนรักของข้าเอกา จงบอกนางว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอนางอยู่ กลับมาสู่อ้อมกอดข้า ข้าจะมอบความสุข ที่ไม่มีใคร มอบให้ได้เท่ากับ ความรักจากข้าเอกาผู้นี้ ประการที่สอง นำตัวไอ้นักเลงหัวไม้ที่ชื่อว่าไอ้เวียด ลูกชายกำนันวัง จับตัวมันมาลงโทษให้ได้ สองประการ ข้าจะรออยู่ที่กรุงศรี ขอบใจขึ้นมา
รับด้วยเกล้าพุทธเจ้าค่ะ ไอ้เวียดอย่างนั้น